วียดนามนะครับพี่อ้อแอ้ ภัสธิยา ทองเฟื้องก็ยังคงอยู่ที่เวียดนามนะครับไปดูชีวิตประจำวันของสาวๆที่นั่นนะครับซึ่งเขาบอกว่าแตกต่างไปจากอดีตนะครับซึ่งมีชุดอ๋าวหญ่ายที่โด่งดัง
ค่ะ
กลายเป็นเครื่องแต่งกายเฉพาะงานสำคัญเท่านั้นนะครับชุดนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วง
อืม
We Love ASEAN ครับ
ร้านเงินอานเป็นหนึ่งในร้านตัดชุดอ๋าวหญ่ายจากจำนวนหลายๆร้านในฮานอย ที่ทุกวันจะมีลูกค้าหลายรายแวะเวียนเข้ามาวัดตัวเพื่อตัดชุด ชาวเวียดนามนิยมตัดชุดอ๋าวหญ่ายมากกว่าการซื้อสำเร็จ เพราะต้องการให้ชุดเข้ากับรูปร่างของตนเองมากที่สุด นอกจากเป็นชุดประจำชาติแล้ว ในหนึ่งอ๋าวหญ่ายจึงเป็นชุดประจำตัวอีกด้วย เพราะชุดพอดีตัว แม้จะมีให้เห็นบ้างในชนบท แต่ปัจจุบันชาวเวียดนามในเมืองส่วนใหญ่ไม่ได้ใส่ชุดอ๋าวหญ่ายในชีวิตประจำวันแล้ว แต่มักใส่เฉพาะในโอกาสพิเศษ
Chị may áo dài trong dịp này là dịp ăn hỏi, và thường bây giờ phụ nữ Việt Nam từ thanh niên và những người trung tuổi thì thường may áo dài để đi đi lễ hội và các dịp lễ Tết.
ความเป็นสมัยใหม่ที่เข้ามาสู่เวียดนาม รวมถึงรสนิยมที่เปลี่ยนไป ทำให้ดีไซเนอร์หลายรายต้องเนรมิตอ๋าวหญ่ายให้มีรูปแบบที่หลากหลายเพื่อเอาใจลูกค้ารุ่นใหม่ แต่ก็ยังคงรูปแบบของการเป็นชุดอ๋าวหญ่ายไว้ได้อย่างดี ปัจจุบันชุดอ๋าวหญ่ายมีรูปแบบของดีไซน์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างชุดอ๋าวหญ่ายแบบดั้งเดิม สังเกตได้จากปกคอเสื้อ แขนเสื้อ และชายผ้าที่จะปกปิดร่างกายอย่างมิดชิด ในขณะที่ชุดอ๋าวหญ่ายสมัยใหม่จะมีการออกแบบที่เน้นให้ผู้ใส่ได้โชว์เรือนร่างมากยิ่งขึ้นค่ะ สองชุดนี้เป็นชุดแบบดั้งเดิม เรียบง่าย คอสูง แขนทรงกระบอก เห็นได้ชัดถึงความแตกต่างจากชุดสมัยใหม่ชุดนี้ ที่มีแขนสั้น ใช้ผ้าลูกไม้ ปักเลื่อมแพรวพราย หรือชุดนี้ที่แม้จะแขนยาว แต่ก็ปักเลื่อมและใช้ผ้าลายตะข่าย เจ้าของร้านเงินอานบอกว่า หญิงชาวเวียดนามยุคใหม่ยังคงใส่ชุดแบบดั้งเดิมในงานพิธี เช่นงานมั่น งานแต่ง ในขณะที่จะสวมใส่ชุดสมัยใหม่ในงานรื่นเริง ราคาของชุดอ๋าวหญ่ายแตกต่างกันไปตามวัสดุที่ใช้ ยิ่งมีรายละเอียดมาก ยิ่งแพง ราคาของชุดอ๋าวหญ่ายที่ร้านนี้จึงมีตั้งแต่ 1 ล้านดงถึง 10 ล้านดง หรือ 1,000 ถึง 10,000 บาท ส่วนทางกับโอกาสการแต่งชุดอ๋าวหญ่ายที่ลดลง ธุรกิจร้านตัดชุดอ๋าวหญ่ายกลับมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เจ้าของร้านเงินอานบอกว่าอ๋าวหญ่ายจะไม่สูญหายไปจากสังคมเวียดนามแม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้เพราะอ๋าวหญ่ายเป็นมากกว่าเครื่องแต่งกาย แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นชาติ
Tôi nghĩ rằng
Nó sẽ không bao giờ có thể biến mất được, bởi vì đó đã là quốc phục, nó là một hình ảnh của Việt Nam. Cũng như khi bất cứ một người Việt Nam khi mà xuất hiện ở một nơi nào đó trên thế giới, chỉ cần mặc áo dài thì mọi người đều biết đến đấy là Việt Nam. Cho nên áo dài nó cũng gắn liền với con người Việt Nam. Tôi nghĩ là nó sẽ không bao giờ có thể mai một đi được.
อ๋าวหญ่ายคือเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของเวียดนามและความภาคภูมิใจของคนในชาติ เช่นเดียวกันกับอีก 9 ชาติใน ASEAN ที่ต่างมีชุดประจำชาติที่มีลักษณะเฉพาะตัว อุษาคเนย์มีเสน่ห์ทางวัฒนธรรม ชุดประจำชาติคือหนึ่งในนั้น หลากหลาย หลากอารมณ์ แต่กลมกลืน ภัทยาทองเฟื้อง สำนักข่าวไทย อสมท รายงานจากกรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
เนี่ยพี่อ้อแอ้เราจะเป็นสาวเวียดนามนะฮะใส่อ๋าวหญ่ายด้วย
ใช่ น่ารักเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะคลาวไอเดียค่ะ
ครับ
มีไอเดียเก๋ๆมา ครั้งที่แล้วเนี่ยเสนอเรื่องของกล่องเก็บแหวนไปใช่ไหมคะแล้วก็แหวนหายกันนะคะ
อืม อืม
ก็มีกล่องเก็บแหวนไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีกล่องอีกอันหนึ่งใครชอบเก็บสร้อยข้อมือ
อืม
จะไม่ให้หายยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ